สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีเมนูสุดฮิตมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูคอร์นด๊อกค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ รับรองว่าชีสยืดน่าทานมากๆเลยค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชีส แป้งสาลี เกล็ดขนมปัง น้ำอุ่น เกลือ น้ำตาล ยีสต์ และไส้กรอกค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไปในถ้วยค่ะ ไม่ต้องอุ่นมากนะคะ อุ่นๆก็พอ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ถัดมาตามด้วยยีสต์นะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้เป็นเวลา 1 ชั่วโมง วางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ และในระหว่างที่เรารอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นชีสกับไส้กรอกกันค่ะ สำหรับชีสนะคะ เราจะหั่นให้ได้ขนาดประมาณนี้ ความยาวความกว้างประมาณนี้นะคะ ไส้กรอกก็เช่นกันค่ะ เราจะหั่นเป็นท่อนๆ ให้ได้ลักษณะขนาดประมาณนี้นะคะ และพอเราหั่นจนครบตามจำนวนแล้ว เราจะนำมาเสียบไม้กันค่ะ ในวันนี้นะคะ เราใช้ไม้ตะเกียบแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่ไส้กรอกที่เราใช้นะคะ พอได้แบบนี้แล้ว ก็นำชีสกับไส้กรอกเสียบไม้ตะเกียบได้เลยค่ะ จะเสียบไส้กรอกก่อน หรือว่าจะเสียบชีสก่อนได้ทั้งหมดตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับชีสที่เราใช้ในวันนี้เราซื้อมาจากแมคโครนะคะ ชีสเวลาเรานำมาเสียบไม้ให้เสียบตอนที่เขายังเย็นอยู่นะคะ จะได้ไม่เละค่ะ บางคนไม่ชอบชีสก็ใส่แค่ไส้กรอก หรือว่าจะใส่ชีสอย่างเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบไม้ไปจนครบตามจำนวนกันเลยค่ะ และนี่ก็คือที่เราเสียบไม้ได้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็น แช่ในช่องธรรมดาก่อนค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาปั่นเกล็ดขนมปังกันค่ะ เกล็ดขนมปังที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเกล็ดใหญ่เราจะบดให้เขาละเอียดนิดนึงค่ะ ใส่ลงในโถปั่นแล้วก็บดได้เลยค่ะ เราจะไม่เอาละเอียดมากนะคะ นี่ค่ะ ให้ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ และนี่ก็คือแป้งที่เราได้ผสมไว้นะคะ เราก็วางพักไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา1ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว แป้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยแป้งสาลีนะคะ ลงในถาด แล้วก็เอาไส้กรอกชุบโรยบางๆนะคะ เพื่อที่เวลามาชุบกับตัวแป้งที่เราผสมไว้ เขาจะได้ติดตัวกันง่ายค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาชุบแป้งกัน ชุบลงไปแล้ว แล้วก็หมุนๆแบบนี้เลยนะคะ แป้งยืดแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปชุบเกล็ดขนมปังกันค่ะ ชุบลงไปเลยค่ะ ทำจนครบตามจำนวนเลยนะคะ แล้วพอครบตามจำนวนแล้วเราก็จะนำลงมาทอดกันค่ะ ในขั้นตอนการทอด เราทอดใช้ไฟปานกลางนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรง เพราะว่าเดี๋ยวตัวชีสกับไส้กรอกเขาจะแตกค่ะ แล้วพอเราทอดมาเรื่อยๆ จนตัวเขาสีสวยแล้วนะคะ ได้แบบนี้เราก็จะไปวางพักไว้ในตะแกรง ก่อนที่เราจะทอดชิ้นถัดไปนะคะ ให้เราตักเศษขนมปังออกก่อน เพื่อที่ทอดครั้งต่อไปจะได้ไม่ไหม้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนเลยนะคะ และตอนนี้เราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ในขั้นตอนการจัดเสิร์ฟนะคะ เราจะราดมัสตาร์ดลงไป และตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ หรือว่าตามชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความยืดของชีสกันนะคะ นี่ค่ะ ยืดออกมาสวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูคอร์นด๊อกชีสยืดจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เมนูนี้ทำทานที่บ้านก็รับรองว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน หรือจะไปทำขายก็รับรองว่าขายดีจนลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ